สวัสดีครับในวันนี้นะครับเราจะมาทดลองว่าแตกหรือไม่แตกนะครับไข่นะครับสำหรับการทดลองของเรานะครับ ก็จะ นำกระดาษนะครับกระดาษ เอ สี่ นะครับสองแผ่นนะครับมาม้วนนะครับ ม้วนเข้าหากันนะครับแล้วก็ เราก็เย็บแม็กไว้นะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็เย็บแม็กไว้นะครับ เพื่อมันแน่นนะครับ เย็บตรงไหนวะ นะครับแล้วก็เอามาซ้อนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไหม ตัดกันกันเลย จากนั้นนะครับเราก็จะเอาไข่นะครับใส่ลงไปข้างในนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันจะแตกหรือไม่แตกนะครับเราปล่อยลงมาตั้งแต่ชั้นที่สี่นะครับ
นี่นะครับเรามาทดลองเอาขึ้นไปที่ชั้นสี่เลยนะครับ อ้าวสามสี่ เดี๋ยวไปดูนะครับเราเราตามไปดูนะครับแตกไหมครับ
ไม่แตกครับ
เห็นไหมครับไม่แตกนะครับโอ้โห
นี่นะครับไม่แตกนะครับ
นี่ครับ ทำไมมันถึงไม่แตกครับ
เราทุบไปดูไหมครับให้เราทุบไปดู
<laughs>